สวัสดีค่ะ วันนี้แอดจะมาแชร์วิธีการถอนเงินนะคะ จากการที่เราเนี่ยเป็น master แล้วเราได้ส่วนแบ่งจาก Investor ที่มา Copy กลยุทธ์เรานั่นเองนะคะ ว่าจะถอนเงินส่วนแบ่งตรงนี้ยังไงนะคะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ อันดับแรกนะคะให้เราเนี่ยคลิกมาที่เพิ่มเติมในหน้า Area ลูกค้า และก็จะเจอกับคำว่า My Wallet แบบนี้ค่ะ พอเราคลิกเข้ามาแล้วนะคะ เราเนี่ยจะเห็นกำไรส่วนแบ่งของเราทั้งหมดเลยค่ะ จากการที่เราได้เป็น master แล้วก็มีคนมากด Copy กลยุทธ์ของเรานะคะ และเราเนี่ยก็ทำกำไรได้นะคะ และเราก็ได้รับส่วนแบ่งจาก Investor นะคะกำไรพวกนี้เนี่ยก็จะมาอยู่ใน My Wallet นั่นเองนะคะ ในคลิปนี้นะคะเดี๋ยวแอดเนี่ยจะลองถอนกำไรให้ดูนะคะสัก สองพัน ดอลนะคะ ไปยังบัญชีเทรดของแอดเองนะคะ แล้วก็ให้เราเนี่ยคลิกถอนเงินจาก My Wallet ของเราไปยังบัญชีเทรดได้เลยค่ะ จากนั้นก็ขอ refresh หน้าบัญชีนี้สักครู่นะคะอ่ะเห็นไหมคะว่าเงินที่เราถอนมาจาก My Wallet เมื่อกี้นะคะ เข้ามาที่บัญชีเทรดที่เราเลือกไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ ซึ่งเงินเข้าเร็วมากๆเลยนะคะทุกคน เรานะคะสามารถนำเงินตรงนี้เนี่ยมาเทรดต่อก็ได้นะคะ หรือว่าจะทำการถอนเงิน กดเงินออกมาใช้ก็ได้เช่นกันค่ะ ซึ่งแอดคิดว่าการเป็น master นะคะ ถือว่าเป็นการหารายได้อีกช่องทางหนึ่งเลยนะคะ เพราะว่านอกจากที่เราจะเทรดได้กำไรแล้ว คนที่มากดคัดลอกเราแล้วเขาได้กำไรตามเราเนี่ย เราก็จะได้ profit sharing หรือว่าส่วนแบ่งจากกำไรจากเขาด้วยนะคะ ซึ่งส่วนแบ่งกำไรที่เราจะได้นะคะ ก็ขึ้นอยู่กับว่าเราเนี่ยจะตั้งค่าค่าธรรมเนียมของเราที่เท่าไหร่นั่นเอง ค่าธรรมเนียมตรงนี้นะคะ Master เนี่ยสามารถเลือกได้ตั้งแต่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ไปจนถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยค่ะ และนี่นะคะก็คือวิธีการถอนเงินจากส่วนแบ่งกำไรจากการที่เราเป็น Master ค่ะ ถ้าใครมีคำถามอะไรนะคะ สามารถคอมเมนต์มาบอกแอดได้เลย แต่ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ช่อง TradeRider กันด้วยนะคะ